หญิงสาวเพิ่งตื่นนอน แต่เงาของเธอกลับค้างอยู่บนผนัง และเมื่อยามปลอดคน มันกลายร่างเป็นงูเลื้อยออกจากบ้านไปอย่างเงียบเชียบ นับแต่นั้นเรื่องประหลาดก็เริ่มขึ้นกับเธอ เธอกินขนมที่ทานเป็นประจำ แต่กลับบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ลิ้มรส เธอรื้อเสื้อผ้าจากตู้ของตัวเอง แต่กลับบอกว่าไม่เคยเห็นมันมาก่อน ลูกชายคิดว่าเป็นเพียงอาการหลงลืมตามวัย เขาจึงไม่ได้เก็บมาใส่ใจ จนกระทั่งถึงงานรวมญาติ เขาจึงรับรู้ว่ามันแย่กว่าที่คิด แม่จำน้องสาวแท้ๆ และญาติห่างๆไม่ได้เลยสักคน และนั่นทำให้เขาต้องหาคนมาช่วย วันหนึ่ง เมื่อกิงโกะนักปราบแมลงเดินทางมาถึง เขาอธิบายว่า แม่ของเขาถูกมูชิแมลงที่กัดกินความทรงจำเข้าสิง สิ่งมีชีวิตนี้ดำรงชีพด้วยการกินความทรงจำของมนุษย์ เมื่อมันเข้าไปในสมอง มันจะกัดกินส่วนที่มันเห็นว่าไม่สำคัญ แม้มันจะไม่ทำอันตรายต่อร่างกาย แต่กิงโกะก็ตอบไม่ได้ว่า มันจะลบอดีตของเธอจนหมดสิ้นหรือไม่ เมื่อได้ยินดังนั้น ผู้เป็นแม่ก็เริ่มหวาดกลัว กลัวว่าจะลืมลูกชาย และกลัวว่าจะลืมสามีที่หายหน้าไปนาน แมลงนั้นฝังรากลึกเกินกว่าจะกำจัดออกได้ แต่กิงโกะได้เสนอทางออกหนึ่ง คือให้เธอสร้างความทรงจำใหม่ๆขึ้นทุกวัน เพราะแมลงจะกินความทรงจำที่ไม่สำคัญก่อน และจะหลีกเลี่ยงความทรงจำที่สำคัญ มันจึงคล้ายการพึ่งพาอาศัยที่น่าอึดอัดใจ แม่ผู้แทบไม่เคยออกไปไหน จึงตัดสินใจออกตามหาสามีที่หายตัวไปนาน แม้แต่ลูกชายก็ยังแปลกใจในความกล้าหาญของเธอ ทว่าการเดินทางจะช่วยสร้างความทรงจำได้เร็วยิ่งขึ้น กิงโกะจึงสนับสนุนพวกเธอ และมอบคำอวยพรก่อนออกเดินทาง สองแม่ลูกจึงมุ่งหน้าสู่เมืองที่สามีอยู่ ไม่นานพวกเขาก็พบเบาะแสของเขา แต่ความจริงนั้นโหดร้ายกว่าที่คาด เขาไปมีครอบครัวใหม่อยู่ในเมืองนั้นเสียแล้ว สองแม่ลูกได้รับรู้ความจริงอันเจ็บปวด ผู้เป็นแม่หันหลังกลับทันที โดยไม่เอ่ยคำใด ในตอนที่พวกเขาเดินทางกลับ จู่ๆผู้เป็นแม่ก็สลบไปกลางถนน ผู้เป็นลูกปลุกยังไงเธอก็ไม่ตื่น เธอหลับไหลยาวนานหลายวัน เมื่อลูกชายตื่นขึ้นจากความเหนื่อยล้า เขาเห็นแมลงเงาขนาดใหญ่โผล่ออกมาจากร่างของแม่ มันดูอิ่มเอมใจก่อนจะหายวับไปในชั่วพริบตา แม่ตื่นขึ้นมาด้วยท่าทางปกติ แต่ความทรงจำเกี่ยวกับสามีกลับหายไปจนหมด เธอลืมแม้กระทั่งเหตุผลของการเดินทาง ลูกชายเข้าใจว่าแม่ลืมพ่อไปแล้ว เขาจึงไม่เอ่ยถึงอีกเลย ทั้งสองกลับมาใช้ชีวิตในหมู่บ้านดังเดิม แม่มีรอยยิ้มในทุกวัน และเปิดร้านน้ำชาเล็กๆ ส่วนลูกชายก็ยึดอาชีพคนแจวเรือ ฤดูใบไม้ผลิปีถัดมา พวกเขาพบกิงโกะอีกครั้ง เมื่อทราบเรื่องเขายืนยันว่าแมลงกินความทรงจำไม่ฆ่าชีวิตใคร ตราบเท่าที่เธอเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อาการนี้ก็สามารถควบคุมได้ ทว่าในทุกมื้ออาหารแม่ยังคงวางชามไว้เพิ่มอีกใบ เธอไม่รู้ว่าทำไม อาจเพราะการทำเช่นนั้นทำให้เธอรู้สึกสงบใจ